สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่791นะครับ791นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหมายเลข1นะครับ สภาพสวยนะครับหมายเลข1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จหมายเลข2นะครับ นี่ครับสมเด็จหมายเลข2เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยเกศทะลุซุ้มนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ปี17นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชปี17นะครับสภาพสวยนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นเหรียญเงินขวัญถุงครับหลวงพ่อสว่างปี12นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข5นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลข5จอบหลวงพ่อเงินสภาพใช้นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปี43นะครับ หมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็น สมเด็จจิตรดานะครับ สมเด็จจิตรดาเนื้อผงหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับ เนี่ยเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆเลยนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่ครับมีอมเขียวอมแดงนะครับมีสนิมนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยนะครับหมายเลข10นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นมเหสวนเนื้อชินนะครับนี่ครับ เนื้อชินเก่านะครับหมายเลข11นะครับ นี่ครับเป็นโลหะเก่าเลยนะครับ เป็นตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ มีส่วนเนื้อชินหมายเลข11นะครับนี่นะครับ เป็นเกล็ดๆเลยนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหมายเลข12นะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ13นะครับเป็นชินราชเนื้อชินนะครับ เนื้อชินนะครับชินราชเนื้อชินหมายเลข13นะครับ เป็นพิมพ์ใบเสมานะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระรอดลำปางหลวงนะครับ นี่ครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับพระรอดลำปางหลวงนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระ สุพรรณนะครับ หลังเป็นรูปลิ่มนะครับสุพรรณหลังลิ่มนะครับนี่ครับ พระร่วงนะครับเป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับ เป็นพระร่วงหลังลิ่มเนื้อตะกั่วนะครับ16นะครับเป็น ลีลานะครับพระลีลาเนื้อผงนะครับหลวงปู่บุญนะครับหลังจานนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ทวดเนื้อว่านหลังก้นอุดเม็ดกิ่งนะครับหมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมหมายเลข18นะครับ รูปถ่ายนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เดิมวัดหนองโพนะครับเป็นติดกระจกนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเหรียญร9นะครับเหรียญร5นะครับ เป็นเหรียญร5ต่อโค้ดนะครับ นี่ครับออกโรงเรียนนายร้อยนะครับ100 ปีนะครับ ปี52นะครับ100 ปีโรงเรียนนายร้อยนะครับปี52นะครับ หมายเลข20นะครับเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับพร้อมกล่องปี38นะครับเป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับนี่นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ ต่อโค้ดนะครับ พร้อมกล้องนะครับหลวงพ่อเกษมปี38นะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ